สวัสดีครับพบกับรายการคณิตง่ายๆ by ครูวัฒน์โอเคนะครับวันนี้ EP ที่ 4 นะครับครูจะมาพูดถึงเทคนิคการถอดรากที่2ถอดง่ายๆเลยแบบง่ายๆเลยนะครับแล้วถ้าถอดรากที่ 2 ได้แล้วรากที่ 3 รากที่ 4 รากที่ 5 รากที่ 6 อะไรก็แล้วแต่ทำได้ด้วยเทคนิคเดียวกันต่างกันแค่นิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆสำหรับ keyword ที่จะนำไปใช้ในการถอดรากที่ 2 นะเริ่มจากถอดรากที่ 2 ก่อนเราจำตรงนี้ก่อนนะครับจะถอดรากที่ 2 ต้องจำว่าเหมือนกัน 2 ตัว รวมเป็น 1 เอาออกไปไว้ข้างนอก อีกครั้งนะครับเหมือนกัน 2 ตัว รวมเป็น 1 เอาออกไปไว้ข้างนอก ทำยังไงอยากรู้หรือยังอยากรู้แล้วไปดูกันเลยครับ โอเคครับถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยแล้วจำเทคนิคจำทริคที่ครูพูดก่อนหน้านี้ได้ไหมเหมือนกัน2ตัวรวมเป็น1เอาออกไปไว้ข้างนอกเริ่มต้นที่ตัวอย่างครับ รากที่2ของ12อันดับแรกนักเรียนกระจายครับก็คือตัวประกอบของ12มีอะไรบ้างหรือ อะไรคูณกันได้12บ้างแล้วกระจายออกไปเรื่อยๆจนกว่าจะกระจายไม่ได้ ยกตัวอย่างนะครับอย่าง12เนี่ยครูเอา6กับ2ก่อนเลย6คูณ2เห็นไหมครับใส่เครื่องหมายรากที่2ไว้เหมือนเดิมครับจากนั้นอะไรที่มันยังกระจายได้อีกแยกได้อีกก็คือ6อะไรคูณกันได้6ครับ3คูณ2ใช่ไหมครับแล้วก็คูณ2ตัวท้ายไว้เหมือนเดิมคราวนี้จำทิศของเราได้ไหม มีตัวไหนแยกได้อีกไหมครับไม่มีแล้วถ้าไม่มีแล้วจำทิศของครูครับเหมือนกัน2ตัวตัวไหนเหมือนกันครับ นี่ไงปึ๊บ รวมเป็น1นี่ครูวงกลมไว้ละรวมไว้แล้วเสร็จแล้ว เอาออกไปข้างนอกเอาออกไปข้างนอกครับฟึบเพราะนั้นบรรทัดนี้มันจะกลายเป็น2 รูท 3ได้คำตอบแล้วครับนี่คือรากที่2ของ12ไม่จำเป็นต้อง6กับ2ก็ได้นะ4กับ3ก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะได้ตัวนี้ มีค่าเท่าเดิม นะครับทำไม3ไม่ออกมาอยู่ข้างนอกเพราะ3มีอยู่ตัวเดียว เพราะ3มีอยู่ตัวเดียวโอเคลองใหม่อีกเอาอีกเอาอีกเยอะๆเลยก็ได้นะครับไม่ว่ากันอ่ะสนใจตัวไหนเอา8ง่ายๆเลย รากที่2ของ8ก่อนแล้วกัน มีอะไรคูณกันได้8นักเรียนบอก ปึ๊บ4คูณ2ครับโอเค แยกได้อีกไหมแยกได้อีกครับ4แยกออกไปกลายเป็นอะไรครับ2คูณ2คูณ2โอเคคราวนี้เราต้องการตัวที่เหมือนกันแค่2ตัว รวมเป็น1เอาตัวไหนก็ได้คู่หน้าก็ได้คู่หลังก็ได้2ตัวรวมเป็น1เอาออกไปข้างนอกครับ ปึ๊บก็จะกลายเป็น2รูท2แบบนี้ครับได้คำตอบครับแต่เนี้ยฮะ อันนี้กรณีที่มันไม่ลงตัวถ้ามันลงตัวจะเป็นยังไงถ้ามันลงตัวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอา รากที่2ของ16เอาแบบ แยกให้ละเอียดก่อนนะแยกให้ละเอียดก่อน นะครับก็จะได้อะไรอะไรคูณกันได้16บ้างนักเรียนบอกเอา2คูณ8ละกันครับ ไปต่อครับ แยกออกเรื่อยๆเลยครับอะไรคูณกันได้8ครับ2คูณ4ครับ อะไรคูณกันได้4ครับ2คูณ2คูณ2แบบนี้เห็นไหมครับสังเกตไหม จาก8แยกมาเป็นตัวนี้จาก4ก็แยกมาเป็น2ตัวนี้นะครับก็คือกระจายออกมาคราวนี้เนื่องจากมันมี2คู่ข้างในมันเชื่อมด้วยการคูณออกมาข้างนอกมันก็ยังเชื่อมด้วยการคูณเหมือนเดิม ดูนะครับ2ตัว รวมเป็น1ปึ๊บนี่ตัวที่1มีอีก2ตัว รวมเป็น1นี่ตัวที่2แสดงว่ามี2ออกมาข้างนอกกี่ตัวครับ2ตัวนะครับก็จะกลายเป็น2คูณ2ถ้าตัวเลขในเครื่องหมายใช้หมดแล้วเครื่องหมายนั้นจะหายไป เครื่องหมายนั้นจะหายไปเพราะนั้นคำตอบของรากที่2ของ16ก็คือ4นั่นเองครับนักเรียนครับ เห็นไหม ง่ายๆเลย นะครับถ้าตัวเลขข้างในเครื่องหมายใช้หมดเครื่องหมายหายไปเลยครับ เราก็จะได้แต่คำตอบ ลองดูอีกสักอันหนึ่งส่งท้ายแล้วนะ รากที่2ของ20โอเครากที่2ของ20อะไรคูณกันได้20ครับผมบางคนบอก4 5อ่ะ4คูณ5มีอะไรแยกได้อีกไหมครับ4 4แยกออกเป็น2คูณ2แล้วก็คูณ5ตัวเดิมไว้ตัวไหนเหมือนกันครับ2ครับ2 2ตัวรวมเป็น1เอาออกไปไว้ข้างนอกครับกลายเป็น2รูท5เสร็จแล้วครับนี่การถอดรากที่2แบบง่าย ทำได้ทุกตัวกระจายออกมาเลยครับ แล้วถ้าเป็นรากที่3ทำยังไง ก็เหมือนกัน3ตัวรวมเป็น1เอาออกไปไว้ข้างนอก แค่นั้นเอง รากที่4เหมือนกัน4ตัว รวมเป็น1เอาออกไปไว้ข้างนอกใช้เทคนิคเดียวกันครับ เอาอีกไหมอีกสักข้อหนึ่งอีกสักหนึ่งอีกสักหนึ่งแล้วกันโอเคไปเลยเอาเท่าไหร่ดีอะ50จัดไปเลยครับ รากที่2ของ50โอเค50เกิดจากอะไรได้บ้างอะไรคูณกันได้50บ้างโอเคพูดสับสนเล็กน้อย บางคนบอก5คูณ10ครับ แยกตัวไหนได้อีกไหม แยกได้10นะครับ10แยกได้เป็น5คูณ2ถูกต้องไหมครับมีอะไรเหมือนกันครับเลข5 2ตัวครับรวมเป็น1เอาออกไปไว้ข้างนอกครับก็จะได้เท่าไหร่ครับ5ข้างในเหลือ รูท2แบบนี้ครับได้คำตอบครับ ถ้าตัวเลขที่อยู่ข้างในมันใช้ไม่หมดก็ติดมันไว้แค่ตัวนั้นตัวเดียวนะครับผม แล้วถ้ามันเหลือ2ตัวล่ะเอาให้เต็มที่กันไปเลยแล้วถ้ามันเหลือ2ตัวบ้างทำไงถ้ามันเหลือ2ตัวนักเรียนก็เอามันมาคูณกันครับ เอามันมาคูณกันอย่างเช่นอะไรดีนะ24ดีป่ะลองดูครับ24 24ครับ อะไรคูณกันได้24บ้างครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกโอเคเอาแบบง่ายที่สุดเลย12คูณ2ก่อนจากนั้นไปกระจายอะไรครับ ไปกระจาย12อะไรคูณกันได้12อีกครับ4 3ไปเลยครับ4คูณ3แล้วก็อย่าลืม2ตัวเดิมนะครับกระจายอะไรได้อีกครับ4ครับ4ก็มีอะไรครับ2คูณ2คูณ3คูณ2เห็นไหม เหมือนกันเอาต้องการความเหมือนแค่2ตัวรวมเป็น1ปั๊บเอาออกไปข้างนอกกลายเป็นอะไรครับ2ข้างในเหลืออะไร3คูณ2ซึ่งมันเท่ากับเท่าไหร่ครับ รูท6แบบนี้ครับ นี่ไงเรียบร้อยแล้วเนี่ยการถอดรากที่2แบบง่ายที่สุดแล้วนะครับ มากๆเลยใครไม่เข้าใจลองฟังดูหลายๆรอบนะครับแล้วก็ลองฝึกถ้าไม่ฝึกจะทำไม่ได้ ถ้าไม่ฝึกจะทำไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกครับถ้าถอดรากที่2ได้แล้วรากที่3รากที่4รากที่5รากที่6ทำได้หมดด้วยวิธีเดียวกันแบบนี้ keyword ของมันอะไรนะ keyword ที่ครูบอกไป เหมือนกัน2ตัวรวมเป็น1แล้วเอาออกไปข้างนอกใช่ไหมอันนี้ของรากที่2ถ้ารากที่3ล่ะรากที่3ก็จะเป็นเหมือนกัน3ตัวรวมเป็น1เอาออกไปไว้ข้างนอกแบบนี้ครับง่ายๆเลย นะครับถ้าไม่เข้าใจสามารถสอบถามได้ inbox มาได้นะครับชื่อเฟซครูก็ทวีวัฒน์ฤทธิ์ชัยนามหรือถามได้ เม้นข้างล่างได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ครูก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีอะไรสงสัยถามมาได้อย่างที่บอกและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดให้กำลังใจครูเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูต้องกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีครับ